อ่ะเฮ็ดหยังต่อมึงเฮ็ดหยังต่อเอาเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งดิ
หมกกบ
หมกกบ นะครับ โอ้ใส่ยัง
หมกกบใส่ใบอีตู
หมกกบ นี่ครับมนุษย์นะครับ สาธิตนี่ครับเขามีความสามารถคือเขาทำกับข้าวอร่อยนะฮะ เขาจะเป็นพ่อครัวประจำฟาร์มประจำ ทีมงานนะฮะ อาหารเขาส่วนใหญ่จะเป็นอาหารตามท้องไร่ท้องนา วันนี้ก็เป็นหมกกบนะครับกบนานะฮะกบนาที่หาเอามาจากทุ่งนาจอนนี่เนี่ยนะฮะ ใส่ใบยังสาธิต
ไม่ไปดูครับ
โอ้หอมเลยต้องใส่ได้หลายเลย
ได้หลายเออดู
เป็นอะไรกินง่ายป่ะมันนี่
3 ทุ่ม
จะทุ่มหมดนะ
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม เขาเกิดมาพิการก็จริงครับแต่เขาทำกับข้าวเก่งนะฮะสาธิตนะฮะ สาธิตนะครับ เขาสุดยอดนะฮะอยู่กับผมมาจะ3 ปีแล้วนะฮะ ความสามารถพิเศษนอกจากทำกับข้าวก็คือ ลอซี่
แจ๋วไอ้
แจ๋วไอ้แจ๋วเลย
แล้วเห็ดกับข้าวแซ่บ
นะครับ ได้ละน้องเฟิร์นพิเศษนะ อ๋อ นะครับ พี่น้องครับมีโอกาสนะครับก็แวะมาเที่ยวนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะฮะเป็นกำลังใจทุกท่าน
ครับ
ทุกคนนะฮะ
ครับผม
กับบรรยากาศ มาดูหมกกบของสาธิตนะครับ
ครับผม
เบิร์ดเนี่ยกูได้กินตี 3หนูส่ง
มันมึงเห็นมึงขาเลยมัน
ขาดของไอ้เราบอกมันอุตส่าห์ไปโอ้ยเห็นบ่ล่ะมึงถือจมเหรอ
โอ้ย
อ๋อเด็ดแล้วอันนี้เนาะ
บักเคว
หมกห่อโชว์ห่อโชว์
คุย อ๋อเจ้าม่อนนี่คือตอนนี้ผมมอบหมายให้เป็นพี่เลี้ยงเอาน้องเลี้ยงนะครับน้องเลี้ยงของพี่สาธิตนะฮะ มีหน้าที่ ช่วยงานสาธิตในด้านต่างๆนะฮะ ส่วนใหญ่ก็นะฮะสาธิตก็ ให้ทำกับข้าวช่วย เบื้องต้นตอนนี้สาธิตมอบหมายให้หันกล้องไปหน่อยฮะ หลอก
หลอกตองครับหลอก
หลอกไปตอง หลอกไปตองเพื่อที่จะไปบ้านพูดเป็นภาษาภาคกลางเลยฮะพี่สาธิตมอบหมายให้ทำอะไร
ไปหมกกบ หมกกบ
สวยดีบอกมึง
โอ้ลูกพี่ผมเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้
ลูกพี่สาธิตมึงเห็นแล้วเสียบเลย
บ่แซ่บแต่กับข้าวครับสี่ก็แซ่บแล้วว่า
สวยดี
ออกกล้องได้เลย
อันน่ะไปเขากล้องนี่แหละ อาจารย์เขาโจทย์มึงจำมึงเลย อยู่ดีนะครับกันมึงเลยมีแผลกับมันเนี่ยมันอยู่ดี น้ำมันเมียนมันได้ หมกกบครับสูตรสาธิตตายต่ำนะฮะสำหรับท่านใดที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ คิดฮอดอีสานบ้านเฮาดูบรรยากาศนะครับหมกกบสูตรสาธิตตายต่ำนะฮะ
เนี่ยเอาแบบ วิมันอะไรนะลูกโดด
เนี่ย
<laughs>
เดินไปอีก
โอ้โบดอกใบแค่มึงไม่ได้ไปใส่
ดอก เราเจ็บ
ดอกแค่ไปไม่ใส่
เจ็บอยู่
อ๋ออยู่ข้างน้องตาอยู่วะ โอ้เขาท้าเว้ย เสียงมอไซค์ใครมานะฮะ <laughs> สองเสือ
จีฮอได้บ่ลูกพี่
ใน
เขาท้าของมันอยู่ครับกล้องมาดูใกล้เลยครับดูบรรยากาศนะฮะ เราเบิ้งมึงพอเป็นวะเฮ้ยทอน ไอ้อาร์มมานี่ดิ
หอไง
มันหัวบ่ได้
โอ้ย กลัวตีสามกูบ่ได้กินแนวนี้ ได้เห็ดเป็นหมอบ่ขันบ่เป็นสิบอกโอ้ยพวกมึงนี่บ่เคยเรียนมา นี่วิธีการห่อใบตอง นี่ ทับเข้ามา ทับเข้ามา เอา มา
อย่าไปแบบนี้
เสียบแบบไหนบ่ นี่ นะฮะนี่ฮะโอ้โหนะครับวันนี้ยังให้น้องนุ่งพักค้างคืนด้วยนะครับมาจากสปป.ลาวนะฮะ นะครับ น้องทอนนะครับทอนวันนี้ทำเห็นว่าจะมีเมนูมาโชว์พี่ใช่ไหม
ครับผม
จะทำอะไรให้ทีมงานจอนนี่
ทำลุยสวนพี่
อะไรนะ
ทำปลาช่อนลุยสวนให้ทีมงานจอนนี่วันนี้
โอ้เยี่ยมขอบคุณมากส่วนทีมงานพี่ก็จะมีหมกกบนะ
ครับผม
ให้กินนะ
แตกว่ะ
นะฮะ
ผมมีอะไรมาฝากพี่จอนนี่ครับ
ไหนเลย ไหนเลย
หมกไงพูด
นะครับ ก็บรรยากาศนะครับนี่นะครับบรรยากาศความเป็นอยู่ของทุ่งนาของผมนะฮะ ไปมาซูนะครับเนาะ น้องนุ่งมาเยี่ยมยามมาจากสปป.ลาวนะครับน้องทอนนะครับ ก็น้ำใจที่น้องมีให้นะฮะ แล้วก็น้ำใจพวกพี่ก็มีให้เช่นกัน ก็มีกระพงกับข้าวเครื่องดงเครื่องดื่มไปต้อนรับเสียดายวันนี้บรรยากาศฝนตกท้องทุ่งนา
เสียบบ่เนี่ย
น้ำ แฉะดินแฉะเดินไปมาลำบากนะครับ ก็มีอาหารอีสานบ้านๆนะครับก็ผมอยู่กันแบบบ้านๆนะฮะวันนี้ก็มีหมกกบของสาธิตตายต่ำ กับน้องม่อนนะครับ
พอเนี่ยเลย
ม่อน WY นะฮะตั้งฉายาให้นะฮะ ตั้งฉายาให้แล้วนะฮะม่อน WY นะฮะ
หายกันระบิวได้ สั่งมา แอดไลน์ แอดไลน์มาหามันหนูเด้อ
กดไลค์กดติดตามได้ครับคันตำรวจถามบอกว่าบ่เห็นนะครับ
ช่วยดีนะครับ ก็คืนคนดีสู่สังคมอีกคนหนึ่งเช่นกันนะฮะน้องม่อน WY นะฮะ ส่วนนี้ครับน้องทอนนะทอนว่าไปเลยน้องรัก
มันต้องห่อ
ขอบคุณมากเราเตรียมอุปกรณ์ขาดเหลืออะไรบอกพี่
ครับผม สวัสดีครับจอนFC
นะ
พี่จอนนี่ทุกคนวันนี้ผมอยู่กับพี่จอนนี่นะครับ วันนี้
มันต้องห่อทางนี้นะครับ
มาแล้วครับมา
ไม่มึงทำเลยจะทำอะไรทำเลย
ผมจะทำกับข้าวนะครับ วันนี้ทำเป็น
ปลาช่อนลุยโตม
ปลาช่อนลุยสวน นะครับ
เอาเลยมันตอนนี้ขี้ตมเยอะลุยขี้ตมก่อนไหม
ตอนนี้ฝนตกครับ
อ่ะ
ตกหนัก
นะครับก็กับบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะ นะครับยามบรรยากาศฝนตกๆณท้องทุ่งนาของผมนะครับมีโอกาสผ่านมาอุบลราชธานีนะครับก็แวะมาเที่ยวหากันนะครับน้ำใจเล็กน้อยที่มีให้แต่ความจริงใจยิ่งใหญ่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้พี่น้องสปป.ลาวด้วยนะและพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศทุกๆท่านนะครับกับบรรยากาศความอบอุ่นอยู่แบบเป็น
ปลา
เดี๋ยวเลยเดี๋ยว
กันเองนะครับมีแต่คำว่าพี่กับน้องนะครับไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้องนะที่นี่นะฮะอยู่กัน
เลย เดี๋ยวเลย
ผมกินอะไรลูกน้องผมกินด้วยว่า จะได้เรื่องหรือไม่นะฮะ เอาน้อง
ครับพี่
เตรียมเลยเตรียมเลยโอ้โหทำเป็นอยู่ใช่ไหม
เป็นครับเป็น
ขาดเหลืออุปกรณ์อะไรบอกพี่นะเดี๋ยวพี่จัดเตรียมให้เขียงไหมเอาเขียงไหม
ครับผม
เอา
อันนี้ทำ
เรียกว่าเอาถาด นี่ครับก็น้ำใจจากน้องชายนะครับก็พรุ่งนี้คงจะเดินทางกลับวันนี้ให้นอนค้างที่นี่นะครับ มาจากสปป.ลาวนะครับ นะฮะก็ทำงานอยู่แถวลุมพินีใช่ไหมน้อง
ครับผม
เดี๋ยว
มานั่งรถทัวร์มาเหรอ
ใช่นั่งรถทัวร์มา
นั่งรถทัวร์มา
ตั้งใจมาหาพี่โดยตรงเลยครับ
เอาขอบคุณมากนะกระเป๋าพี่ก็สะพายทั้งวันเลย
ครับ <laughs> ถูกใจไหมพี่ถูกใจไหมพี่
สวยดีถูกใจถูกใจถูกใจขอบคุณมากน้องรักเดี๋ยวก่อนตอนกลับพี่ก็จะมีน้ำใจเดี๋ยวพี่เอาเสื้อยืดมือปราบรุ่นแรกๆให้
ครับ ครับผมขอบคุณมาก
นะ รุ่นแรกๆที่พี่เก็บสะสมไว้เอาไว้ตอบแทนน้ำใจคืน
ครับ
ไม่มีอะไรเว้ยเอาใจแลกใจเองมีน้ำใจพี่เดินทางมาไกลพี่ก็มีน้ำใจให้คืนวันนี้กินข้าวให้อร่อยนะนอนพักผ่อนให้เต็มที่ขาดเหลืออะไรบอกพี่
ครับพี่ ครับครับ ครับ ครับผม
มาถึงแผ่นดินนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจพี่น้องชาวลาวทั้งประเทศเช่นกันนะ
ครับผม
ถ้า โซเชียลทางฝั่งนู้นเราสามารถเผยแพร่ได้ก็บอกว่าคนไทยทั้งประเทศเป็นกำลังใจพี่น้องชาวลาวเช่นกันบ้านพี่เมืองน้องนะเว้ย
ครับ
รักกันเว้ยโอเคครับขออนุญาตเป็นกำลังใจทุกท่านนะเป็นกำลังใจพี่น้องชาวลาวด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
นั่งก็โซอยู่สม อายบ่ทำเมาเจ้าที่นี้ เมื่อนี้บ่เป็นตาอยู่หัวใจหุ่นหูมันมาหูอาการ บ่อยากบากกับไผ ย่านคนเมาใจเจ็บช้ำ บ่จำคำเตือนไผบอก